สวัสดีครับ เชฟพาทำเชฟพาทำเชฟพาทำนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เชฟพาทำนะครับมะเขือเทศแบบนี้เลยนะฮะ มะเขือเทศปอกเปลือก ปอกเปลือก เนียนๆนะครับแล้วก็นำไปทำสลัดหรือไปทานเป็นผักสลัดได้นะครับ เราไปดูวิธีทำกันเลย มะเขือเทศท้อนะครับมะเขือเทศลูกใหญ่แบบนี้นะครับ เราจะปอกเปลือกเขานะฮะมีวิธีการง่ายนิดเดียวเองครับเปลือกที่จะเอาออกไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ เรา จะ ใช้วิธีการ ลวกนะครับ ก่อนอื่นคือผ่าแบบนี้ก่อนนะครับ ผ่าตรง ปลายของมะเขือเทศ กากบาทแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับต้มน้ำให้ร้อน จนเดือดนะครับ น้ำเดือดๆนะครับ เราจะนำมะเขือเทศที่ผ่าไว้นะครับ ลงไป ลงไปลวกนะครับ แบบนี้ จับเวลาประมาณหนึ่งนาทีนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะทำหลายๆลูกได้นะครับที่บอกก็คือทำ ทีละเยอะๆเพื่อที่จะนำไปทำสลัด จับเวลาหนึ่งนาที หรือสังเกตจากผิวของเปลือกมะเขือเทศนะครับเขาจะปริออกมาอย่างนี้ ก็ตักขึ้นมาจากน้ำร้อนนะครับแล้วก็แช่น้ำเย็นในทันที เพื่อที่จะไม่ให้เนื้อมะเขือเทศเละนะฮะเราจะต้องน็อกน้ำเย็นทันทีแล้วนะครับ เนี่ยพอได้มาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็จะปอกเปลือกได้ง่ายๆครับ ลอกเปลือกได้เลย ก็จะได้ผิวมะเขือเนียนๆแบบนี้นะครับ โดยไม่ต้องใช้มีดปอกในขณะที่เขา สดๆอยู่นะครับ พอเราไปลวกน้ำร้อนผิวของเขาก็จะแยกออกมาจากเนื้อแบบนี้ ก็นำไปทำ ผักสลัดนะครับหรือจะไปทำสลัดเลยก็ได้ แต่ถ้าใครทานเปลือกนะครับก็ไม่จำเป็นนะครับ ก็สามารถที่จะทานทั้งเปลือกได้เช่นกัน แต่จะทำให้ดูดีดูหรูขึ้นนะครับเราก็จะนำเปลือกออก นำเมล็ดออก ครับก็จะได้แต่เนื้อมะเขือเทศล้วนๆนั่นเอง ครับ เสร็จแล้วครับวิธีปอกมะเขือเทศแบบง่ายๆสไตล์เชฟรินขอทุกท่านมีความสุขกับการทำงานสวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่องเชฟรินไม่ได้มีดีแค่การทำอาหาร